สวัสดีครับอาจารย์อ้อนกันงาช่างหล่อนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็พบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
เพราะว่า ครั้งหนึ่งเพราะว่า
ครับ
มาด้วยเหตุจำเป็นหรือเหตุบังเอิญอะไรก็ตามแต่พอดีมีลูกค้ามารอตอนผมกำลังรับประทานข้าวอยู่ก็เลย
ครับ
มันรอนาน
มารออยู่ 1 ชั่วโมงแล้วนะตอนนี้
รออยู่1 ชั่วโมงแล้วเอา
รับประทานอาหารของอาจารย์อ่อนก็กินเป็นชั่วโมงพูดภาษาโคราชไปเลย
ทีนี้ แกมาตัดผมนี่แกจะเอาทรงไอ้
รองทรงครับ
ลองทรงว่าสาวโคราชดู
ลองทรง
อ๋อก็รองทรง
เอามีลูกรองทรงมันมีสองอย่างเลย
ลองทรงแบบไหนด้วยอาจารย์
มันมีรองทรงวาโก้ก็รองทรงธรรมดา
ธรรมดา
เขาบอกเอารองทรงธรรมดา
ลองทรงธรรมดา
ทีนี้เรามาดูนะครับว่า
มันแตกต่างยังไงลองทรงธรรมดากับวาโกอาจารย์
รองทรงธรรมดากับวาโก้นี่ หูเราเนี่ยมันมีเหมือนขาสองขาใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราไปบอกว่าเอาทรงรองทรงธรรมดามันก็จะมีโค้งเว้าตรงหูกับโค้งเว้าตรงหน้าผากมันก็เหมือนเด้เห็นไหม ท่านลองดูว่านี่คือส่วนหนึ่งของวาโก้นี่คือส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นจินตนาการของช่างตัดผมก็เลยคิดไปถามแขกไปว่า
ครับ ครับ ครับวาโก้เนี่ยมันเป็นไอ้นั่นหรือเปล่าไอ้เสื้อในของผู้หญิงวาโก้หรือเปล่า
ลองทรง อันนั้นผมไม่รู้ครับผมคนบ้านนอก
อ๋อ <laughs> ผมก็คิดไปถึงแบบนั้นนะครับผม
ผมคนบ้านนอก
ครับ
ทีนี้ลืมเปิดพัดลม
อ้าวเปิดพัดลมด้วยนะครับผม
ครับเปิดพัดลมเปิดไฟ
ครับวันนี้จะได้เห็นการสาธิตของอาจารย์อ้อนนะครับผม
มาดูว่า อันนี้
ขออนุญาตในแบบรูปหล่อนะครับผมรูปหล่อ
หล่อ ชื่อรูปหล่อก็แล้วกันเนาะ
ชื่ออะไรครับรูปหล่อ
ครับ
ชื่อนบครับ
นบอยู่หมู่ไหนหมู่ไหน
หมู่สี่ครับ
หมู่สี่บ้านดงใหญ่เนาะอยู่หมู่สี่
ทีนี้เรามาดูนะครับว่าการตัดผมเนี่ย อันนี้เป็นรองทรงวัยรุ่น
ครับ
รองทรงวัยรุ่นเนี่ยเขามีรองทรงวาโก้รองทรงธรรมดาเหมือนอย่างที่ผมบอกอะ คำว่าวาโก้เนี่ยไม่มียี่ห้ออะไรหรอกแต่ว่าผมไม่รู้ภาษาฝรั่งผมแปลไม่ออกอันที่หนึ่ง
ครับ เดี๋ยวเขาจะให้ค่าโฆษณาอยู่วาโก้
ไม่เอาเพราะว่าได้ก็ดี
ไม่เอานะครับ ครับ <laughs> เอาครับได้ก็ดีนะครับบริษัทวาโก้
ทีนี้เรามาดู อันนี้มันเป็นบล็อกเบอร์หนึ่งนะฮะ number one no one นะฮะเขาเรียกบล็อกเบอร์หนึ่งอันนี้คือปัตเตอร์เลียนธรรมดาราคาที่ต่อสายแล้วมันขาดแล้วขาดอีกไม่ยี่ห้อไม่มีนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้เรามาดูว่าเราสวมฟันเบอร์หนึ่งนี่เข้าไป
ครับ
สวมฟันเบอร์หนึ่งเข้าไปแล้วเขาบอกว่าลองทรงนี่เราก็ดูว่า จุดที่เราจะตัดก็คือระหว่างคิ้วเนี่ยมาหู
ครับ
อันนี้คือวาโก้แต่ว่าระหว่างคิ้วกับหูเนี่ยอย่าให้มันเลยไปจนถึงหน้าผากเขาเรียกหน้าผากเนี่ยมันคิ้วต่ำหัวล้าน
มัน ครับ
ทีนี้เราก็เอาแค่อยู่ระหว่างคิ้วกับตรงหูเนี่ยดูนะฮะดูวิธีตัดดูนะฮะ
ครับ
อันนี้ผมจะสอนให้แบบว่าวัยรุ่นเขาชอบอย่างนี้
จัดไปเลยครับ
ดูนะฮะปืด ปืดให้อยู่ในระดับของคิ้ว
ครับ
หู คิ้วหูเนี่ยมันจะอยู่ในแนวเดียวกัน ทีนี้เราก็เอาเป็นแบบได้แล้วก็ตะแคง ปัตเตอร์เลียนข้างมาอย่างนี้นะฮะดูนะฮะนี่
ครับ
ดูแข่งข้างมาปืดเราดูให้ชัดเอียงหูมาให้ชัด นะฮะปื๊ดเราถ่ายไปนี้หนึ่งครั้งแล้วนะสองครั้งแล้วนี่ซื้อมาระหว่างเหนือริมใบหูนี่ปึ๊บ มาด้านหลังเราก็จากกึ่งกลางใบหูมาหาเชื่อมเข้ามาใส่กับตรงที่เรา ขึ้นแบบไว้ว่าเหนือริมใบหูนี่ปื๊ด เห็นไหมครับ
ครับให้มาเชื่อมกันเนาะ
ให้มาเชื่อมกัน
ครับ
พอมาเชื่อมกันแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมสวยไหมฮะ
สวยแล้วครับ
ทีนี้พื้นของมันคือเงา เบอร์หนึ่งมันทำให้เงา
ครับ
แล้วเวลาไถเราก็ตรงๆก่อนแต่ให้อยู่ระหว่างคิ้วกับหู
ครับย้ายเกิน
อย่าให้เกินถ้าเกินมันก็จะเป็นหวีรองอเมริกันเป็น
เป็นทรงอื่นไปใช่
backhand back อะไรไปนะฮะดูนะดูวิธีไถปื๊ดเอาปลายปัตเตอร์เลียนอันหนึงไว้ระดับหางคิ้ว
ครับ ครับ
พอตะปื๊ดทีสองเอาปลายปัตเตอร์เลียนด้านหนึ่งไว้เหนือริมใบหู
ครับ
ครั้งสองครั้งละครั้งที่สามปื๊ดจากหลังใบหูขึ้นไปเชื่อมหากับแนวดิ่งหูนี่ตรงนี้
ครับ
ปื๊ดเห็นไหมครับทีนี้ไปแล้วสองข้างเสร็จแล้วนะฮะดูนะฮะมาดูด้านหลังทีนี้
ด้านหลังนะครับ
ด้านหลังนี่ผมเคยบอกเอาไว้แล้วว่า ถ้ารองทรงกลางอยู่กึ่งกลางใบหู ถ้ารองทรงสูงอยู่เหนือริมใบหู ถ้ารองทรงต่ำอยู่ติ่งหูเราจะไถระดับไหนก็ได้แต่ ให้ดูวิธีไถ
ถ้ารองทรงธรรมดาล่ะจะอยู่ตรงไหน
รองทรงธรรมดาก็จะอยู่ระหว่างความ รองทรงธรรมดาได้ทำให้ดูนะฮะ เห็นไหมฮะธรรมดาจะอยู่ขนาดนี้ไม่สูง แล้วก็ไม่ต่ำ
ครับ
ถ้ารองทรงมาตรฐานก็ดูนี่
ครับ
ดูวิธีไถ
ครับ
รองทรงธรรมดาใช้เบอร์หนึ่งแล้วนะฮะ
ครับ
เห็นไหมฮะ อันนี้สอนวิธีการไถนะครับ ถ้าท่านไม่เข้าใจวิชาตัวนี้ถ้าเราจะไปไถแบบเอาฟันปัตเตอร์เลียนคูดไปอย่างนี้ก็ผิด
ครับ
ไถกระแทกขึ้นไปสูงอย่างนี้ก็ผิด
ครับ
แต่จะไถเอียงซ้ายอย่างนี้ก็ผิดเอียงขวาอย่างนี้ก็ผิดเราขึ้นตามแนวเส้นผมที่ลงมานั่นถูกต้องดูนะฮะปึ๊บ
ครับ
ปึ๊บ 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 ปึ๊บเนี่ยในขณะนี้ถ้าตั้งใจทำมันจะเสร็จไว
ครับ
แล้วก็เอียงมาดูทางนี้ข้างซ้ายนี่ดูนะฮะปึ๊บ ปึ๊บ ถามว่าสวยหรือไม่สวยอยู่กับการเอาหวีมาเก็บอีกรอบนึง
ครับ
จะไปคิดว่ามันสวยเลยไม่ได้อันนี้เขียนเป็นภาษาวิชาการว่าเอาเป็น แคตตาล็อก คือไถเป็นแบบก่อนแล้วก็
ครับ เป็นแบบ
ไถเป็นแบบเรายังคอยมาเก็บละเอียดเอ้า
เป็นแบบ วางรูปแบบไว้ก่อน
สาโคราช สาโคราช คือไถตามรูปแบบไปก่อน ดีไม่ดีก็ช่างให้อยู่แนวกึ่งกลางใบหูติ่งหู
ครับ
แล้วมันจะสวยมีสวยก็อยู่ก็เองมาเก็บอีกทีนึง
ครับ
สาโคราชว่างี้เนาะ
ครับ
แต่ภาษากลางว่าทำไปเรื่อยๆแต่อย่าให้มันเลยขอบเขต ดูนะฮะ มาดูข้างขวาทีนี้ ข้างขวานี่บล็อก วาโก้ปึ๊บ คิ้วเป็นแบบ คือจากตรงนี้มาคิ้วนี่นะอย่าให้สูงกว่าคิ้วไปนะ ปึ๊บดูนะฮะปึ๊บปึ๊บ มาก็จะนวลกลมกลืนซ้าย ซ้ายมา ด้านหลังใบหูก็ตะแคง คือแทนที่เราจะไถไปตรงๆนี้ไม่ต้องนะเอาตะแคงนิดนึง
ครับ ครับ
ตะแคงอย่างนี้ปื๊ด ปื๊ด ถามว่ามีคนถามว่าถามในคำถามว่า เวลาไถไปมันไม่เสมอทำยังไงอาจารย์ ทำยังไงอาจารย์เราก็บอกว่าบล็อกเขาเรียกว่าบล็อกมันมีอยู่แล้ว
ครับ
มันเสมอไม่เสมอมันก็มีบล็อกของมันอยู่เบอร์หนึ่ง
อยู่ที่บล็อกแล้วเนาะ
เมื่อมันมีบล็อกของมันอยู่เบอร์หนึ่งทีนี้เสร็จถอดฟันบล็อกออก ใช้หวีสร้างใช้หวีใหญ่เก็บขอบดูนะฮะ
ครับ
เราเก็บขอบปุ๊บ
ตอนนี้เก็บรายละเอียดความสวยงามจะอยู่ตรงนี้แหละครับ
เก็บรายละเอียดความสวยงามจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวดูนะฮะ เก็บขอบปื๊ด ปื๊ดนะดูนะเวลาไม่กี่นาทีแล้ว ใช้หวีใหญ่เลยเก็บขอบปึ๊บ
ถ้าไม่สอนมันไม่น่าเกิน5 นาทีเนาะ
ไม่เกินไม่เกิน
ครับมีสอนไปด้วยก็
มาถ้าไม่สอนเนี่ย 5 นาทีเสร็จ
7 นาทีแล้ว 7 นาที
ครับอันนี้คือเสร็จแล้วนะฮะวิธีการตัดเนี่ยดูนะฮะ ถ้าเราจะเอาไปเป็นแบบก็เอาไปทดลองทำให้เร็วเหมือนอย่างที่ผมบอกนี่แหละ
เอาวิธีหวีลองครับบอกวิธี
เอาวิธีหวีรองนะฮะดูนะฮะ
ลองหวี
หวีรองเนี่ย
ลองยังไงจะสวย
หัวคนเราเนี่ยมันมาเป็นรูปตัววีใช่ไหมเราก็เอาตามแนวรูปตัววีนี่ปื๊ดตั้งหวีขึ้นไปแล้วก็เลื่อนในขณะที่ปัตเตอร์เลียนเข้าไปเราก็เลื่อนหวีขึ้นไปด้วยมันจะเก็บข้อบ
โอ นี่ครับนี่ครับ
มันจะเก็บขอบไปด้วยด้านนี้ก็เหมือนกันพอเราเอาหวีเข้าไปเนี่ยหวียังไม่ต้องให้หวีอยู่นิ่งให้ปัตเตอร์เลียนวิ่งไปไต่ไปกับหวี ไต่เบาๆไต่อย่างนี้ แล้วมันจะเข้าใจเองถ้าไม่ทำให้แต่ผมพูดอย่างเดียวมันไม่เข้าใจหรอกครับ
ต้องลอง
เอาถ้าลองทำด่างก็เป็นหัวแขกไม่ใช่หัวเรานะครับเพราะว่ามันด่างก็เรื่องของเขาแต่เราทำดีที่สุดแล้ว
ครับ
คือทดลองทำให้มากที่สุด แล้วมันก็จะเก่งที่สุดเหมือนขับรถ
ครับ
ถ้าเราไม่ขับเราก็ไม่รู้ว่าคันหน้าจะไปหรือคันหลังจะไป
เรียนทฤษฎีอย่างเดียวไม่เก่งครับต้องเรียนปฏิบัติครับ
ครับ ไม่เก่งครับ ต้องเรียนปฏิบัติด้วย
ครับ
ให้ลองทำดูแบบที่ผมบอกนะ แต่อย่าให้มันเลยติ่งหูอย่าให้มันเลยแล้วมันก็จะสวยเห็นไหมครับเนี่ย
ครับ ตอนนี้เสร็จยังอาจารย์
เสร็จแล้วครับวิธีสอนแต่ว่า
อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่การกันเราก็มีสอนอยู่แล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราคอยมีวิธีอีกนะฮะดูนะฮะนี่
มีสอนไว้แล้วอันนั้น
สวยไม่สวยให้ดูตามรูปแบบนี่เห็นไหม
ครับ
รองทรงอันนี้รองทรงเขามีสองรองทรง สูงกลางต่ำเนาะ จบ
อันนี้เรียบร้อยใช่ไหมอาจารย์กันงา
เรียบร้อยครับเรียบร้อยนี่เสร็จแล้ว
ขอบคุณมากครับอาจารย์กันงาขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมีปัญหาอะไรก็ถามได้นะครับ
ครับที่เบอร์เลยนะครับผม
088729 0887260729
ครับผมขอบคุณอาจารย์อ้อนกันงา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และนายแบบสุดหล่อครับผม ครับ